การเดินทางข้ามเวลา แค่ได้ยินคำนี้จินตนาการของเราก็พุ่งไปไกลเลยใช่ไหมครับ ความคิดที่ว่า เอ๊ะถ้าเราจะย้อนกลับไปแก้ไขอะไรบางอย่างในอดีตได้ หรือว่าจะแอบไปดูอนาคตข้างหน้าสักหน่อยว่ามีอะไรรอเราอยู่ มันเป็นความฝันที่อยู่กับมนุษย์เรามานานมากแล้วนะครับ ตั้งแต่สมัยตำนานโบราณเลย จนมาถึงยุคนิยายวิทยาศาสตร์ และสุดท้ายมันก็ก้าวเข้ามาสู่โลกของฟิสิกส์ยุคใหม่ ที่พยายามจะไขความลับนี้ให้ได้ นี่เป็นคำถามที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ เพราะมันดึงเอาไอเดียที่ดูเหมือนจะยิ่งใหญ่ไกลตัวเนี่ย เข้ามาเชื่อมกับความปรารถนาที่อยู่ลึกๆ ข้างในใจเราทุกคนเลย บางคนอาจจะอยากกลับไปแก้ไขเรื่องที่เคยทำพลาดไป บางคนก็อาจจะแค่อยากรู้ว่าอีก 10 ปีข้างหน้าชีวิตเราจะเป็นยังไงนะ ไม่ว่าเหตุผลจะเป็นอะไรก็ตาม ความคิดเรื่องนี้มันทรงพลัง แล้วก็ยังน่าหลงใหลไม่เคยเปลี่ยนเลยจริงๆ เอาละครับ เรามาเริ่มแกะรอยแนวคิดเรื่องนี้กันดีกว่า คือต้องบอกว่า ก่อนที่วิทยาศาสตร์จะเข้ามามีบทบาทเนี่ยนะ คนในสมัยโบราณเขาไม่ได้มองว่าเวลาเดินเป็นเส้นตรงเป๊ะๆ เหมือนที่เราคิดกันทุกวันนี้เลยนะครับ ในมุมมองของพวกเขา เวลามันยืดหยุ่นได้ บิดเบี้ยวได้ ซึ่งแนวคิดพวกนี้เนี่ยก็สะท้อนออกมาให้เห็นชัดเจนเลย ในตำนานมากมายทั่วโลก หนึ่งในเรื่องเล่าที่เก่าแก่ที่สุดเรื่องหนึ่ง มาจากตำนานของฮินดูเลยครับ เป็นเรื่องของกษัตริย์ไรวตะกุกุดมี ที่ได้เดินทางขึ้นไปบนสวงสวรรค์เพื่อเข้าเฝ้าพระพรหม ท่านใช้เวลาอยู่บนนั้นแค่แป๊บเดียวเองนะ แต่พอท่านกลับลงมาที่โลกมนุษย์อีกครั้ง กลับพบว่าเวลาบนโลกเนี่ยมันผ่านไปนานมาก นานนับยุคสมัยเลยทีเดียว นี่แหละครับคือภาพสะท้อนแรกๆของแนวคิดที่ว่า เวลาในแต่ละที่มันเดินไม่เท่ากัน เรื่องราวทำนองนี้ก็มีในนิทานพื้นบ้านของญี่ปุ่นเหมือนกันครับ เรื่องของอุราชิมะทาโร่เป็นชาวประมงที่ได้ไปเยือนวังบาดาลของเทพเจ้ามังกร เขาใช้ชีวิตอย่างมีความสุขอยู่ในวังใต้น้ำนั้นแค่ 3 วันเองนะครับ แต่พอกลับขึ้นมาบนฝั่ง โอ้โห โลกที่เขารู้จักมันหายไปหมดแล้ว เพราะว่าเวลาบนบกเนี่ยมันผ่านไปถึง 300 ปี เรื่องราวแบบนี้แสดงให้เห็นเลยว่าไอแนวคิดเรื่องการเดินทางข้ามเวลาแบบไม่ได้ตั้งใจเนี่ย มันอยู่ในจินตนาการของมนุษย์เรามาตลอดเลย จากการที่คนในตำนานพลัดหลงข้ามเวลาโดยบังเอิญ จินตนาการของมนุษย์ก็เกิดการปฏิวัติครั้งใหญ่เลยครับ นั่นคือการเปลี่ยนจากแค่การเป็นผู้เคราะห์ร้ายของกาลเวลา มาสู่แนวคิดของการเป็นผู้ควบคุมเวลา ผ่านอะไรนั่นแหละครับ ก็ผ่านเครื่องจักรและเทคโนโลยีนั่นเอง จุดเปลี่ยนที่ว่านี้มันเกิดขึ้นในปี 1895 ครับ มาพร้อมกับนวนิยายเรื่อง The Time Machine ของ H.G. Wells ที่เขาเสนอแนวคิดที่เปลี่ยนโลกไปเลยว่า เวลาคือมิติที่ 4 ของอวกาศ จู่ๆเวลาก็ไม่ใช่สิ่งที่ไหลผ่านไปเฉยๆแล้วนะครับ แต่มันกลายเป็นเหมือนสถานที่ที่เราสามารถเดินทางไปได้ คุณเวลส์เนี่ยแหละ ที่สร้างภาพจำของเครื่องจักรข้ามเวลาขึ้นมาเป็นครั้งแรก แล้วก็เปลี่ยนคำถามจากที่ว่าจะเป็นยังไงถ้าไปสู่คำถามที่ท้าทายกว่านั้นเยอะเลยก็คือ เราจะสร้างมันขึ้นมาได้ยังไง แล้วในขณะที่คุณเวลส์กำลังจินตนาการถึงเครื่องจักรข้ามเวลาอยู่นั่นเองนะครับ ที่อีกฟากหนึ่งของโลก มีนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งกำลังจะร่างพิมพ์เขียวทางทฤษฎี ที่ทำให้ความฝันนี้มันขยับเข้ามาใกล้ความเป็นจริงทางวิทยาศาสตร์มากขึ้นไปอีก และแน่นอนครับ คนคนนั้นก็คืออัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ หัวใจสำคัญที่ไอน์สไตน์ค้นพบ มีชื่อเท่ๆว่าการยืดออกของเวลาหรือ Time Dilation ครับ ทีเนี้ยมันไม่ใช่เรื่องในนิยายอีกต่อไปแล้วนะครับ แต่มันเป็นปรากฏการณ์ที่พิสูจน์ได้ทางวิทยาศาสตร์ ที่บอกว่าเวลาเนี่ยสามารถเดินช้าลงได้จริง ๆสำหรับวัตถุที่เคลื่อนที่เร็วมากๆ หรืออยู่ในที่ที่มีแรงโน้มถ่วงรุนแรงมากๆ เมื่อเราเทียบกับคนที่อยู่นิ่งๆ แล้วไอการยืดออกของเวลานี้นะครับ มันเกิดได้จาก 2 สาเหตุหลักๆ ตามทฤษฎีของไอน์สไตน์เลย อย่างแรกเลยมาจากทฤษฎีสัมพัทธภาพพิเศษ พูดง่ายๆก็คือ ยิ่งเราเคลื่อนที่ในอวกาศเร็วเท่าไหร่ เวลาของเราก็จะเดินช้าลงเท่านั้นเอง ส่วนอย่างที่ 2 มาจากทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไป ที่บอกว่ายิ่งเราไปอยู่ในที่ที่มีแรงโน้มถ่วงมหาศาลมากเท่าไหร่ เวลาของเราก็จะยิ่งเดินช้าลงไปอีก แล้วปรากฏการณ์นี้ก็ไม่ใช่แค่ทฤษฎีบนกระดาษนะครับ มันเกิดขึ้นจริงกับมนุษย์เราแล้ว ตัวเลข 5 มิลลิวินาทีนี้ คือเวลาที่นักบินอวกาศสก็อตต์ เคลลี่แก่ช้ากว่าพี่ชายฝาแฝดของเขาที่อยู่บนโลก หลังจากที่เขาใช้ชีวิตอยู่บนสถานีอวกาศนานาชาติ 520 วัน นี่คือหลักฐานที่จับต้องได้เลยว่า การเดินทางไปสู่อนาคต มันเป็นความจริงทางฟิสิกส์ครับ โอเค ถ้าการเดินทางไปอนาคตมันเป็นไปได้ แล้วการย้อนอดีตล่ะ ทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปของไอน์สไตน์ก็แอบเปิดประตูบานหนึ่งไว้ให้เหมือนกันนะครับ นั่นก็คือแนวคิดเรื่อง รูหนอน หรือสะพานไอน์สไตน์โรเซน ในทางทฤษฎีแล้วเนี่ย มันคือทางลัดที่เชื่อม 2 จุดในผืนผ้าแห่งกาลอวกาศเข้าไว้ด้วยกัน และมีความเป็นไปได้ว่ามันอาจจะเป็นทางลัดของเวลาได้ด้วยเหมือนกัน แต่รู้ไหมครับว่าแรงผลักดันในการไขปริศนาเรื่องนี้ ไม่ได้มาจากแค่ความอยากรู้อยากเห็นทางวิทยาศาสตร์อย่างเดียวนะ แต่บางทีมันมาจากหัวใจด้วย เรื่องราวของนักฟิสิกส์โรนัลด์ มาเลตเป็นตัวอย่างที่น่าทึ่งมากเลยครับ การที่คุณพ่อของเขาเสียชีวิตไปอย่างกระทันหันตอนที่เขาอายุแค่ 10 ขวบ มันได้จุดประกายให้เขาอุทิศทั้งชีวิต เพื่อสร้างไทม์แมชชีนจากทฤษฎีของไอน์สไตน์โดยความหวังเพียงหนึ่งเดียว คือการได้ย้อนเวลากลับไปเจอพ่ออีกสักครั้ง แต่ไม่ว่าทฤษฎีมันจะดูเป็นไปได้แค่ไหนก็ตาม การเดินทางย้อนอดีตก็ต้องมาเจอกับกำแพงที่ใหญ่ที่สุด นั่นก็คือปัญหาเรื่องความขัดแย้งเชิงตรรกะ หรือที่เราคุ้นหูกันในชื่อ Paradox นั่นเองครับ Paradox ที่คลาสสิกที่สุดเลยก็คือปฏิทรรศน์คุณปู่ครับ ลองนึกภาพตามกันช้าๆนะครับ ขั้นแรกเลย เราย้อนเวลากลับไปในอดีตได้สำเร็จ เยี่ยม ขั้นที่ 2 เราไปขัดขวางไม่ให้คุณปู่กับคุณย่าของเราได้เจอกัน ผลก็คือ พ่อหรือแม่ของเราก็จะไม่ได้เกิดมา และแน่นอนว่าตัวเราก็จะไม่ได้เกิดมาด้วยคำถามคือ ถ้าเราไม่เคยเกิดมา แล้วใครกันละที่ย้อนเวลากลับไปตั้งแต่แรก มันคือวงจรตรรกะที่วนลูปหาทางออกไม่ได้เลย แล้วจักรวาลจะแก้ปัญหานี้ได้ยังไง เพื่อที่จะหาทางออกจากวงจรอันเป็นไปไม่ได้นี้ นักฟิสิกส์ก็ได้เสนอทฤษฎีที่น่าทึ่งแล้วก็แปลกประหลาดมากๆขึ้นมาหลายอย่างเลย เพื่อพยายามจะรักษากฎแห่งเหตุและผลเอาไว้ครับ ทางออกที่เป็นไปได้หลักๆ เลยเนี่ยมีอยู่ 2 แนวทางที่แตกต่างกันสุดขั้วเลยครับ แนวทางแรกก็คือ เส้นเวลาที่ตายตัว ซึ่งเชื่อว่าอดีตเนี่ยมันถูกกำหนดไว้แล้ว ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็เปลี่ยนแปลงมันไม่ได้ กับอีกแนวทางหนึ่งก็คือพหุจักรวาล ที่เชื่อว่าทุกครั้งที่เราเปลี่ยนแปลงอดีต มันจะสร้างเส้นเวลาใหม่ หรือจักรวาลคู่ขนานขึ้นมาแทนเลย ในแนวคิดเส้นเวลาที่ตายตัวนี่น่าสนใจมากครับ เพราะมันหมายความว่าการกระทำของเรา มันไม่ได้ไปเปลี่ยนประวัติศาสตร์นะ แต่การกระทำของเรา มันเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์มาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว เราไม่สามารถสร้างความขัดแย้งได้เลย เพราะกาลอวกาศจะปรับตัวมันเองเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดขึ้น หรือที่พีคไปกว่านั้น บางทีความพยายามของเราที่จะหยุดยั้งเหตุการณ์บางอย่าง อาจกลายเป็นสาเหตุที่ทำให้เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นตั้งแต่แรกก็ได้ เอาละครับ มาสรุปภาพรวมทั้งหมดกันอีกทีนะ สิ่งสำคัญที่ต้องจำไว้เลยก็คือ การเดินทางไปสู่อนาคตเนี่ยเป็นความจริงทางวิทยาศาสตร์ที่พิสูจน์ได้แล้วนะครับ ในขณะที่การเดินทางสู่อดีต ยังคงเป็นแค่ทฤษฎีที่ติดกำแพงเบ้อเริ่มทางด้านเทคโนโลยี และก็ปัญหา Paradox และเพื่อแก้ปัญหานั้น ฟิสิกส์ก็ได้เสนอทางออกไว้ 2 ทาง คือ ไม่ว่าประวัติศาสตร์จะเปลี่ยนแปลงไม่ได้เลย หรือไม่อย่างนั้น มันก็อาจจะแตกแขนงออกไปได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด และนั่นก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครับ ว่าจักรวาลที่เราอยู่นี้ มันมีเส้นเวลาแค่เส้นเดียวที่ถูกขีดเขียนไว้แล้ว และไม่อาจเปลี่ยนแปลงได้ หรือว่าแท้จริงแล้ว มันเต็มไปด้วยเส้นทางแห่งความเป็นไปได้นับไม่ถ้วนที่ซ้อนทับกันอยู่ นี่คือคำถามที่ทิ้งไว้ให้เราได้ขบคิดถึงธรรมชาติของความเป็นจริงกันต่อไปครับ